ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีกรุงเทพในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปทางรถไฟได้เป็นสวัสดิ์นะครับครับ โปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดที่ชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศขบวนที่สี่สิบสามรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศขบวนที่ สี่สิบสาม เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ